ถ้าจีนบุกไต้หวัน ญี่ปุ่นจะถือว่าเป็นภัยคุกคามต่อการอยู่รอดของญี่ปุ่นจะเข้าไปช่วยไต้หวันคำประกาศเนี้ยมันก็เลยทำให้สถานการณ์ในช่องแคบของไต้หวันตึงเครียดขึ้นมาทันที รัฐธรรมนูญมีการเปลี่ยนแปลงในปี 2015 เปลี่ยนแปลงในลักษณะการตีความไม่ได้เปลี่ยนรัฐธรรมนูญ ถ้ามีศัตรูมาบุกประเทศญี่ปุ่นนั่นแหละญี่ปุ่นถึงเข้าร่วมสงครามได้ แต่ตอนนี้เนี่ยอย่างที่เราทราบมันมีมหาอำนาจเกิดใหม่ในเอเชียคือจีน จีนเนี่ยก็เร่งแบบแสดงแสนยานุภาพ ซึ่งญี่ปุ่นเขาก็รู้สึกไม่สบายใจ เพราะว่าเป็นคู่ปรับกันมาก่อน หมายความว่าถ้าพันธมิตรหลักของญี่ปุ่น อย่างเช่นเกาหลีใต้ไต้หวันโดนโจมตี อันนี้เนี่ยถือว่าเป็นภัยคุกคามต่อการอยู่รอดของญี่ปุ่นโดยตรง สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการ DB ซัวเถาวันนี้เรากลับมาพบกันวันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องประเด็นร้อนในทะเลจีนใต้ อย่างที่เราทราบเนี่ยญี่ปุ่น มีนายกคนใหม่ นะครับซามาเอะทาคาอิชิ ซึ่งเป็นผู้หญิง สมัยเธอสาวๆเนี่ยเธอเล่นดนตรีด้วยนะ เธอเป็นมือกลองตีกลองขี่มอเตอร์ไซค์อะไรก็เป็นสาวมั่นสาวทันสมัยพอสมควรนะครับ แล้วข้อสำคัญเนี่ยทัศนคติในทางการเมืองเนี่ยเธอเป็นฝ่ายขวาอนุรักษ์นิยมนะฮะ แล้วก็เคยไปเยี่ยมศาลเจ้ายาสุกุนิ นะครับหลายครั้งเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังต่อไปว่าศาลเจ้ายาสุกุนิเนี่ยมีนัยยะสำคัญในทางประวัติศาสตร์ แล้วก็ในเรื่องของความขัดแย้งระหว่างจีนเกาหลีใต้แล้วก็ญี่ปุ่น ยังไงนะฮะ ทีนี้เรามาพูดถึงตัวนายกรัฐมนตรีหญิงคนนี้ก่อน ว่าเธอได้กระทำอะไร หรือประกาศอะไรออกไปแสดงจุดยืนอะไรออกไปนะฮะถึงทำให้ทะเลจีนใต้นะครับ สถานการณ์ช่องแคบไต้หวันเขาเรียกว่าร้อนเป็นไฟขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับก่อนอื่นเนี่ยผมขออนุญาตพูดถึงสปอนเซอร์ของเราหน่อยนะครับก็จะมี น้ำมันหอมระเหยนะครับ ชื่อว่าเหมยซินโหยนะครับก็เป็นน้ำมันทาถูนวดมีพระเถระอนุเถระชั้นผู้ใหญ่อีกหลายๆท่านเลยก็ในวงการสงฆ์เนี่ยก็ใช้กันเยอะแล้วตำรวจก็ใช้เยอะก็สรรพคุณนี้ก็คือ เป็นสูตรน้ำมันสมุนไพรนวดแก้เคล็ดขัดยอกนิ้วติดนิ้วอะไรอย่างเงี้ยทาแล้วก็จะหายถ้าท่านสนใจเนี่ยสั่งซื้อผ่านรายการแล้วก็จะได้รับส่วนลดพิเศษเพื่อเป็นการสนับสนุนรายการของเรานะครับตอนนี้ขอเข้าเรื่อง นายกญี่ปุ่นเธอไปทำอะไรถึงได้เป็นประเด็นตึงเครียดระหว่างจีนกับญี่ปุ่น อย่างที่ทุกท่านก็ทราบกันอยู่นายกญี่ปุ่น เธอประกาศว่า ถ้าจีนบุกไต้หวันเมื่อไหร่ นะครับ ญี่ปุ่นจะถือว่าอันเนี้ยเป็นภัยคุกคาม ต่อการอยู่รอดของญี่ปุ่น ญี่ปุ่นก็ จะเข้าไปช่วยไต้หวัน นะฮะ ทีนี้คำประกาศเนี้ยมันก็เลยทำให้สถานการณ์ในช่องแคบของไต้หวันตึงเครียดขึ้นมาทันที ก่อนอื่นเราต้องเข้าใจก่อน นะฮะ ก่อนที่มันจะมาถึงตรงนี้แต่เดิมหลังสงครามโลกครั้งที่สองอย่างที่เราทราบกันอยู่เนี่ย ว่าญี่ปุ่นเป็นฝ่ายแพ้สงครามถูกไหมฮะ เกาะแกงต่างๆดินแดนที่ญี่ปุ่นได้ไปยึดของเขามาเนี่ยก็จะต้อง มีการส่งมอบคืนนะฮะต่อเจ้าของเดิม ซึ่งไต้หวันนะฮะเคยถูกญี่ปุ่นปกครองมา50ปียึดมาจากจีนก็ต้องส่งมอบคืนให้จีน มอบให้เจียงไคเชกรวมถึงเกาะโอกินาวาด้วย นะฮะ แต่โอกินาวาตอนนั้นเนี่ย เนื่องจากเจียงไคเชกแกไม่สนใจแกอยู่ที่ปืนแผ่นดินใหญ่ณเวลานั้นเราพูดกันถึง70ปี80ปีที่แล้วอ่ะ เจียงไคเชกแกมองว่าเกาะเล็กๆชาวประมงอยู่ ไม่มีความสำคัญ ห่างไกล การที่รัฐบาลจีนรับมาเนี่ยเป็นภาระโอกินาวาชื่อเดิมก็คือชื่อริวกิวเกาะริวกิวหรือหลิวฉิวในภาษาจีนนะครับพลเมืองบนเกาะเนี่ยมีวัฒนธรรมอะไรเหมือนจีนเลยนะฮะตอนหลังญี่ปุ่นก็ไปยึด มาพอหลังสงครามโลกที่สอง ก็ต้องคืนให้จีนคืนให้เจียงไคเชกแต่เจียงไคเชกแกบอกว่าไม่เอาไม่อยากได้อเมริกาก็เลยเก็บเอาไว้แล้วต่อไปภายหลังเนี่ยคืนเป็นญี่ปุ่นมันก็เลยกลายเป็นประเด็นต่อเนื่อง นะครับแต่ทีนี้เนี่ย พอคืนให้ญี่ปุ่นไปแล้วเนี่ยอเมริกาก็ไปตั้งฐานทัพอยู่ที่โอกินาวานะครับ แล้วก็ชาวบ้านก็ไล่ก็แล้วประท้วงก็แล้วเพราะฐานอเมริกาเนี่ยบางคนบางนายเวลาไปอยู่บนเกาะกินเหล้าเมาไปก่อเรื่องแล้วก็ไปมีคดีข่มขืน ผู้หญิงญี่ปุ่นที่โอกินาวาเยอะแยะนะฮะแล้วสมัยก่อนเนี่ยเวลามีคดีนะฮะศาลญี่ปุ่นไม่มีการตัดสินฐานอเมริกานะฮะเพิ่งจะมาเปลี่ยนตอนหลังนั่นเองต้องส่งตัวให้ สหรัฐเอาไปขึ้นศาลทหารสหรัฐนี่อันนี้มันก็เหมือนสิทธิสภาพนอกอาณาเขตชาวโอกินาวาก็ไม่ยอม ก็ประท้วงประท้วงเท่าไหร่ก็ไม่สามารถ ให้ทหารอเมริกันเคลื่อนฐานทัพผมก็เลยสงสัยว่าสัญญาที่อเมริกาคืนเกาะ โอกินาวากลับไปให้ญี่ปุ่นเนี่ย มันมีข้อตกลงลับอะไรที่ไม่เปิดเผยต่อสาธารณชนหรือเปล่าว่าทำไมฐาน เบสอเมริกาเบสที่โอกินาวาเนี่ยถึงเคลื่อนย้ายไม่ได้ บางทีมันอาจจะมีตกลงกันเพราะว่าจริงๆแล้วโอกินาวาอเมริกาไม่จำเป็นต้องคืนของญี่ปุ่นนะ ดินแดนต่างๆที่ญี่ปุ่นไปยึดเข้ามาก่อนสงครามโลกที่สองเนี่ยหลังสงครามโลกที่สองญี่ปุ่นในฐานะผู้แพ้สงครามจะต้องคืนกลับไปให้ เจ้าของเดิมทั้งหมดเลยรวมทั้งถึงโอกินาวาด้วยอันนี้แหละแต่อเมริกาเอากลับมาให้ญี่ปุ่นเนี่ยก็เลยส่งคนก็เลยสงสัยว่าไอ้สัญญานอกเหนือจากที่เซ็นกันแบบเปิดเผยต่อสาธารณชนเนี่ยมันมีเขาเรียกว่าconfidential clause เนี่ยสัญญาลับหรือเปล่าทำนองแบบ ยูเครนกับอังกฤษสหราชอาณาจักรเซ็นสัญญาความร่วมมือ100 ปีนะ มันยังมีสัญญาฉบับหนึ่งที่เป็น confidential มีรายละเอียดตรงนั้นแบบนี้หรือเปล่ามันถึงฐานทัพที่โอกินาวาเนี่ยชาวบ้านก็ประท้วงก็ไล่ยังไงมันถึงไม่ไปนะฮะถ้ามองในแง่หนึ่งเป็นไปได้ไหมอเมริกาคืนให้ญี่ปุ่นโดยมีเงื่อนไขว่าห้ามไล่ฐานอเมริกาต้องมีเบสอยู่ตรงนี้ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามให้ฐานทัพอเมริกาออกจากโอกินาวาอเมริกาจะเอาโอกินาวาคืน อย่างนี้หรือเปล่ามีอันนี้เป็นความเป็นไปได้นะฮะผมอันนี้เป็นการคาดการณ์เฉยๆนะครับเป็นการคาดการณ์เฉยๆเพราะเราไม่ทราบว่ามันมีสัญญาลับแบบนี้อยู่ไหมแต่ผมสงสัยว่าทำไม คนโอกินาวาประท้วงแล้วประท้วงอีกไล่แล้วไล่อีกฐานทัพอเมริกาถึงไม่ยอมย้ายไปสักที ทีนี้เล่าต่อพอมาถึงตรงนี้ปั๊บอเมริกาพอญี่ปุ่นแพ้สงครามอเมริกาเขาก็เขียนรัฐธรรมนูญญี่ปุ่นใหม่บอกว่าญี่ปุ่นเนี่ยเป็นประเทศที่ เหมือนเยอรมนี ส่งทหารไปละลานประเทศต่างๆนะไปบุกประเทศนู้นบุกประเทศนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องจำกัดสถานะทางการทหารญี่ปุ่นเนี่ยห้ามมีกระทรวงกลาโหมห้ามมีกองทัพ มีได้เฉพาะ กองกำลังป้องกันตัวเอง เพราะฉะนั้นความปลอดภัยของญี่ปุ่นเนี่ยก็คืออเมริกาเป็นคนรับรองเอาฐานทัพอเมริกันไปตั้งแค่นั้นเท่านั้นญี่ปุ่นเนี่ยห้ามมีเครื่องบินรบเรือรบระยะไกลอะไรที่ว่าจะเอาไปบุกชาวบ้านเขาได้นะฮะเป็นกองกำลังป้องกันตัวเองเท่านั้นนะครับแล้วก็เขียนรัฐธรรมนูญว่าเขียนโดยอเมริกันนะฮะ ญี่ปุ่นจะไม่ลุกลานใครจะไม่เริ่มก่อสงครามนะฮะเด็ดขาดญี่ปุ่นจะเข้าร่วมสงครามได้ต่อเมื่อเป็นการป้องกันตัวเองหรือ self defense ก็คือว่ามีใครเนี่ยมาบุกญี่ปุ่น นะฮะญี่ปุ่นถึงจะตอบโต้ได้นะฮะอันนี้เป็นลักษณะ self defense อย่างเดียวห้ามไปบุกใครนะครับ แล้วไอ้รัฐธรรมนูญอันนี้มันมีการเปลี่ยนแปลงในปี 2015 นะครับ เปลี่ยนแปลงในลักษณะการตีความไม่ได้เปลี่ยนรัฐธรรมนูญนะครับแต่เป็นการตีความในลักษณะที่มีความหมาย กว้างขึ้น แต่เดิมเนี่ยรัฐธรรมนูญญี่ปุ่นเนี่ยกำหนดว่าถ้ามีศัตรูมาบุกประเทศญี่ปุ่น นั่นแหละญี่ปุ่นถึงเข้าร่วมสงครามได้แต่ตอนนี้เนี่ยเมื่อปี 2015 มีการจัดการให้มีความตีความใหม่ขึ้นมาเนื่องจากตอนนั้นน่ะอย่างที่เราทราบมันมีมหาอำนาจเกิดใหม่ ในเอเชียคือจีนเนี่ยก็เร่งแสดงแสนยานุภาพซึ่งญี่ปุ่นเขาก็รู้สึกไม่สบายใจเพราะว่าเป็น คู่ปรับกันมาก่อนแล้วญี่ปุ่นไปทำอะไรไว้ในจีนบุกประเทศจีนฆ่าคนจีนอะไรไว้เยอะแยะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอจีนมีความก้าวหน้าทางการทหารขยายกองทัพเรือตอนนี้ก็มีเรือบรรทุกเครื่องบินถึง3ลำแล้วญี่ปุ่นก็ไม่สบายใจญี่ปุ่นก็กลัว พอปี 2015 มีการตีความ รัฐธรรมนูญใหม่บอกว่าที่ว่าญี่ปุ่นโดนโจมตีเนี่ยญี่ปุ่นถึงเข้าร่วมสงครามเนี่ยไม่ใช่เพียงแค่ว่าศัตรูเนี่ยมาบุกโจมตีก่อนญี่ปุ่นเท่านั้นนะแต่ให้ขยายความรวมถึง พันธมิตรหลักของญี่ปุ่นในภูมิภาคด้วย หมายความว่าถ้าพันธมิตรหลักของญี่ปุ่นอย่างเช่นเกาหลีใต้อย่างเช่นไต้หวัน โดนโจมตี อันนี้เนี่ยถือว่าเป็นภัยคุกคามต่อการอยู่รอดของญี่ปุ่นโดยตรง เพราะว่าถ้าการโจมตีไต้หวันไต้หวันไปตกไปอยู่ในมือของศัตรูแล้วเนี่ยญี่ปุ่นก็จะเหมือนถูกภัยคุกคามละ ในลักษณะเนี่ย เขาให้อนุญาตให้ญี่ปุ่นเข้าร่วมสงครามได้โดยไม่จำเป็นต้องมาบุกญี่ปุ่นโดยตรง บุกพันธมิตรของญี่ปุ่นแต่ถ้าการบุกพันธมิตรของญี่ปุ่นเนี่ยทำให้ญี่ปุ่นรู้สึกว่าตัวเองถูกคุกคามก็เข้าร่วมได้เขาเรียกว่าเป็น collective defense นะฮะ อันนี้เป็นการตีความขยายซึ่งมันก็จะมาเป็นปัญหา ตราบจนถึงทุกวันนี้ หลังปี 2015 นะครับ นายกญี่ปุ่นทุกคนก็ยึดตามแบบ รูปแบบนี้มาตลอดนะครับ จนกระทั่งมาถึงนายกหญิงคนปัจจุบันคือทาคาอิชิ ซึ่งเพิ่งรับตำแหน่งเนี่ยเธอประกาศเลยบอกว่าถ้า จีนบุกไต้หวันญี่ปุ่นจะปกป้องไต้หวันเพราะอ้างการตีความใหม่เมื่อปี 2015 เนี่ย มันเป็น collective defense ถ้าพันธมิตรของญี่ปุ่นโดนโจมตี สิ่งนี้อาจจะทำให้เกิดการคุกคาม ต่อความมั่นคงของญี่ปุ่นญี่ปุ่นมีสิทธิ์เข้าร่วมได้เท่านั้นแหละครับเป็นเรื่องเลยครับ สิ่งที่เกิดขึ้น ทันทีนะฮะ แน่นอนทั้งฝั่งจีนอย่างที่เราทราบอยู่จีนคุยเรื่องอะไรก็ได้ยกเว้น มันมีเส้นแดงอยู่บางเส้นที่ห้ามข้าม แล้วเรื่องไต้หวันนี่เป็นหนึ่งในเส้นแดง ที่ปักกิ่งขีดเอาไว้ว่าห้ามข้ามเด็ดขาดสหรัฐอเมริกาก็รู้แต่ว่าอย่างที่บอก background ของนายกทาคาอิชิซึ่งเป็นผู้นำหญิงเนี่ยเธอก็ห้าว นะฮะเธอก็สายลุยสายอนุรักษ์นิยมเธอประกาศเลย ออกมาอย่างนี้แน่นอนไม่มีผลกระทบทันทีเลยนะฮะ เศรษฐกิจ หุ้นที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวนะฮะอุตสาหกรรมท่องเที่ยวของญี่ปุ่นทั้งหมดเนี่ยร่วงทันทีนะครับเพราะอะไรฮะจีนประกาศบอกพลเมืองเตือนพลเมืองไม่ควรไปเดินทางเที่ยวญี่ปุ่นถ้าทุกวันนี้เนี่ยท่านไปญี่ปุ่นเนี่ยท่านจะเห็นว่าคนจีนไปเที่ยวเยอะมากผมเนี่ยไปบ่อยนะฮะก็จะเห็นว่าโอ้โหรอบๆข้างเนี่ยคนจีนป้ายภาษาจีนร้านค้าภาษาจีนพนักงานขาย ในช็อปพูดภาษาจีน เยอะแยะเต็มไปหมดต้องมีคนพูดภาษาจีนได้อยู่ในร้านประจำร้านที่ว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวเนี่ยมีทุกร้านมีหมดนะฮะเขาจ้างเอาไว้เลยนะฮะบางทีเป็นคนจีนเลยฮะพูดภาษาญี่ปุ่นได้เราจะเห็นว่าคนจีนในญี่ปุ่นเนี่ยเยอะมากเมื่อก่อนเขามาเที่ยวไทยนี่เยอะมากนะฮะอย่างไทยก็มีปัญหาอย่างที่เรารู้อยู่นะฮะเป็นแหล่งสแกมเมอร์เป็นประเทศต้นทางที่จะส่งคนไปให้ แก๊งสแกมเมอร์ในประเทศเพื่อนบ้านเป็นแหล่งฟอกเงินแหล่งอะไรคนจีนเขาก็กลัว เขาก็ไปเที่ยวที่อื่นเขาก็ไปญี่ปุ่นแทนนะครับเพราะฉะนั้นการท่องเที่ยวกระทบโดยตรง นะครับกระทบโดยตรงแล้วมันก็จะมีมาตรการอะไร ขยายต่อมาอีกถ้าญี่ปุ่น ไม่รีบทำสถานการณ์ตรงนี้นะให้ดีขึ้นไม่รีบปรับความเข้าใจของจีนนะจากภาคการท่องเที่ยวเนี่ยมันจะขยายไปเรื่องการค้าด้านอื่นละ นะฮะแล้วคู่ค้า <laughs> ญี่ปุ่นกับจีนท่านก็ทราบอยู่ว่า สองชาติเนี้ยค้ากัน มากมายมหาศาลขนาดไหนแล้วบริษัทญี่ปุ่นต่างๆโตโยต้าเอยฮอนด้าเอยมิตซูบิชิอะไรมีโรงงานเข้าไปผลิตในเมืองจีนทั้งนั้นพวกนี้เนี่ยถ้าในเฟส2จะกระทบหมด ตอนนี้เอาเรื่องท่องเที่ยวก่อนง่ายๆเลยรัฐบาลจีนเขาสั่งได้เหมือนสมัยเรือล่มที่ภูเก็ตท่านจำได้ไหมฮะรัฐบาลจีนบอกเลยบอกไม่ต้องมา ตอนนี้เขาสั่งกรุ๊ปทัวร์เลยฮะกรุ๊ปทัวร์หายเลยถ้าสั่งกรุ๊ปทัวร์แล้วยังไม่พอเนี่ยเขาจะเริ่มสั่ง นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวเองนะฮะมันเป็น step ญี่ปุ่นก็เหมือนกันญี่ปุ่นก็โดนอย่างนี้นะฮะภาคการท่องเที่ยวกระทบทันทีนะเพราะว่านักท่องเที่ยวของจีนเนี่ยเป็นนักท่องเที่ยวหลักของญี่ปุ่นเลยนะครับแต่ว่าปฏิกิริยาของคนญี่ปุ่นเนี่ยก็แบ่งออกเป็น สองฝั่งนะฮะ ฝั่งหนึ่งเห็นด้วย ว่าภาคท่องเที่ยวเนี่ยกระทบละ โดยเฉพาะอย่างยิ่งธุรกิจที่อยู่ในกลุ่มท่องเที่ยวเนี่ยเศรษฐกิจของญี่ปุ่นก็ไม่ใช่ว่าดีเพราะฉะนั้นรัฐบาลต้องหาวิธีแก้ไขโดยเร็วที่สุดนะครับแต่คนญี่ปุ่นที่เขาไม่ได้อยู่ในภาคท่องเที่ยวเนี่ยอีกส่วนหนึ่งเขากลับมีความเห็นว่าก็ดีเหมือนกัน เพราะว่าการที่คนจีนมาเยอะเนี่ยทำให้คนมันเยอะแยะเต็มไปหมดแล้วมันจะไปรบกวนวิถีชีวิต ประจำวันของเขาอย่างที่เราทราบเนี่ยญี่ปุ่นเนี่ยเป็นประเทศที่ ค่อนข้างเคร่งครัด ในเรื่องธรรมเนียมอะไรต่างๆมารยาทสังคมการอยู่ร่วมกันขึ้นรถไฟฟ้าห้ามใช้โทรศัพท์ห้ามทานอาหารอะไรอย่างเงี้ยมันญี่ปุ่นเขาจะมีเขาเรียกว่า etiquette culture ของเขามันเป็นแบบนี้พอนักท่องเที่ยวจีนอย่างที่เราทราบกันอยู่เนี่ยไม่ต้องบรรยายแล้วกันแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยมันก็ดีขึ้นเยอะแล้วนะฮะต้องมองจีนในแง่ดีด้วยว่ารุ่นใหม่ๆเนี่ยก็ดีขึ้นเยอะนะฮะแต่ว่าก็อย่างว่าแหละญี่ปุ่นก็แบ่งออกเป็นสองฝั่งนั่นแหละแล้วในฐานะของรัฐบาลเนี่ย ก็ต้องการเงินตรงนี้ใช่ไหมจากภาคการท่องเที่ยวแล้วถ้าไม่ทำอะไรเนี่ยมันก็จะบานปลายนะมันก็บานปลาย ไปถึงไหนฮะ มันบานปลายไปถึง sector อื่นด้วย ดูง่ายๆสมัยก่อนใช่ไหมฮะ ที่บริษัทลอตเต้ของเกาหลีใต้เอาสนามกอล์ฟให้รัฐบาลแล้วอเมริกาเอาขีปนาวุธทาร์ ที่ว่าป้องกันระยะไกลทาร์ไปตั้งในเกาหลีใต้ แล้วก็บอกว่าอันเนี้ยเอาไว้ยิงกับเกาหลีเหนือไว้ยิงกับเกาหลีเหนือคุณก็เอาขีปนาวุธระยะใกล้สิครับเพราะเกาหลีเหนือเกาหลีใต้มันติดกันคุณไปเอาขีปนาวุธระยะไกลไปสกัดเนี่ยพอยิงขึ้นมาวิถีโค้งมันต้องขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศมันก็ข้ามหัวเกาหลีเหนือไปหมดอันนี้ ใครก็รู้ว่าไม่ใช่ เอาไว้สกัดจีนจีนเขาทำยังไงกับลอตเต้ก็เห็นอยู่ ใช่ไหมฮะ ลอตเต้มาร์ทมีสาขาอยู่ในจีนเนี่ย100 กว่าแห่งปิดหมดเลยนะครับเขาบอกเอ้ยเดี๋ยวตรวจก่อนเรื่อง มาตรฐานไอ้เกี่ยวกับ อะไรอะ ความปลอดภัยเกี่ยวกับไอ้ การป้องกันอัคคีภัยอะไรอย่างเงี้ยจริงๆมันไม่ใช่หรอกแต่อย่างที่เรารู้อะมันก็เป็นสงครามการค้าใช่ไหม ลอตเต้เขาก็น้ำท่วมปากพูดไม่ออก ฝั่งหนึ่งเนี่ยเขาเป็นบริษัทเกาหลีใต้รัฐบาลจะ ขอที่ตรงเนี้ยเขาก็ต้องให้อีกฝั่งหนึ่งเขาก็ลงทุนในจีนถูกไหมมันก็เลยสุดท้ายก็ <laughs> ใช่ไหมมันก็ต้องยอมกลืนเลือดตอนหลังลอตเต้ก็ต้องถอนการลงทุนจากประเทศจีนทั้งหมดเลย นี่แหละอันนี้ก็คือผมเล่าให้ฟังว่าญี่ปุ่นเนี่ยถ้าไม่รีบเคลียร์เรื่องนี้จะเกิดขึ้นอะไรต่อ พอตอนหลังเนี่ย ญี่ปุ่นก็ส่งทูตพิเศษ ก็รู้ตัวว่าพูดอย่างนี้สถานการณ์มันไม่ดีละ รีบส่งทูตพิเศษไปเจรจากับจีนนะฮะแล้วมันก็มีภาพอยู่ภาพหนึ่ง ที่นักข่าวก็ถ่ายออกมา ไม่ต้องบรรยายเลยดูเฉพาะภาพ ทูตญี่ปุ่นหน้าเครียดก้มหน้าทำหน้าเครียดยืนอย่างนี้แล้ว ฝ่ายจีนเนี่ยเขาแต่งชุดคล้ายๆชุดเหมาชุดจงซานน่ะแล้วติดเหรียญแล้วก็เอามือล้วงกระเป๋า <laughs> มือล้วงกระเป๋าแบบ ดูแล้วแบบ ท่าทางไม่ยี่หละอะไรแบบสบายๆเราผมไม่ต้องดูผลการเจรจาดูแค่นี้ก็รู้แล้วว่าการเจรจาเนี่ยไม่สำเร็จ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องดูยกต่อไปว่า สถานการณ์ตรงนี้มันจะคลี่คลายออกมายังไงนะครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง DB ซัวเถาเพื่อไม่พลาดคลิปที่น่าสนใจและรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร